สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan teana 250 XV V6 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ ท็อปสุดของรุ่นนะคะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อนะคะเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ภายในสปอร์ต ภายในสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นรถสีขาวค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ดูดีหรูหราสุดๆเลยนะคะ Nissan teana 250 XV V6 ท็อปสุด มูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ มี memory 2 จุดอีกต่างหากค่ะ ลายไม้รอบคันค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มสตาร์ทนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ มูนรูฟไฟฟ้าค่ะ หรูหราน่าใช้มากๆเลยค่ะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงนะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ หรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ สภาพดีค่ะคันนี้ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ คิ้วโครเมียมรอบคันเลยนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ สภาพดีค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ V6 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @AMP10 ค่ะ พิมพ์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ